มืดๆครับ มาเจอ ตะเกียง นี่เลยครับก็ ถือว่าสว่างพอสมควรครับกับ ตะเกียงรั้วครับ หรือบางจังหวัดก็เรียก ตะเกียงโป๊ะ ตะเกียงโบราณ ตะเกียงน้ำมันนะครับ แล้วแต่ พื้นเพพื้นที่จะเรียกกันครับ ได้ความเป็นบรรยากาศ คลาสสิกครับ นี่ ตั้งตามท้องไร่ท้องนา นี่เลยครับผม เป็นแบบนี้ เอาไว้ประดับบ้าน หรือ เอาไว้ตามท้องไร่ท้องนาที่เรา ไปไร่ไปนาครับ ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าให้ยุ่งยากเพียงแค่ มีน้ำมัน ใช้น้ำมันก๊าซหรือน้ำมันโยตาก็ได้ครับ กรณีที่เราไม่มีก็ น้ำมันพืชเราที่ใช้แล้วเหลือๆนี่นะครับ วางตามจุดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการแขวน นี่ครับผมก็ว่า เท่ดีเหมือนกันครับนี่ หามาใช้กันดูครับผม อันนี้ก็ ผมใช้น้ำมันโยตาครับ อาจจะเป็น ทำให้น้ำมันหรืออาจจะทำให้เขม่าน้อยครับ มีที่จับ มีหลายสีหลายไซส์ให้เลือกครับ ตัวนี้ก็คือตัวใส่น้ำมันกัน ตัวนี้เป็นตัวเร่งไส้ครับ โป๊ะสามารถ ถอดทำความสะอาดได้ครับ ใช้ดีบอกต่อเลยครับผม นี่